สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเรื่องอยากจะระบายนิดนึงผมขอสองนาทีครับ ไม่อยากรบกวนเพื่อนๆนะ ก็เป็นพ่อค้าใหม่ครับ ขายปลาเผาเขาบอกว่า ปลาตัวหนึ่งทำไมไม่ถึงกิโล ซึ่งผมขายปลาเผานะ ไซส์กิโลครับ แล้วทีนี้เนี่ย พอเผาเสร็จ หรืออะไรประมาณนี้ เข้าไปชั่ง ได้แปดขีด ซึ่งมีน้ำจิ้ม มีผัก มีขนมจีน มีอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เส้นหมี่ อ่า ที่ผมให้ไป เขาบอกว่า ปลาไม่ถึงกิโล ถามว่าคุณไปซื้อหมู ซื้อเนื้อ เอามาย่างนะ ย่างให้ถึงกิโลนะ ผมให้ถีบเลย ถ้าซื้อมากิโลนึงนะ เออ ผมก็งงเหมือนกัน แล้วผมก็ อืม แล้วถามว่าคุณไปซื้อที่ตลาดนัด คุณต้องไปซื้อเอง คุณได้ราคาไหนไหม ปลาทับทิม จุดละร้อยหกสิบ ผมให้เช่นกัน เป็นกิโลเหมือนกัน ที่ผมซื้อมานะ คือ ผมคัดมาเลย ตัวละโลตัวละโล ประมาณนี้ครับ มันก็ไอเราอะต้องไปส่งเองด้วย เอาใจคนยากมากเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ